สวัสดีครับ ผมตู่จากเพจ SCT by ตีตู่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง YouTube ตอนนี้ก็จะเป็น SCT Car Max นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าวันนี้พิเศษหน่อย พอดีว่ามีประชุมทีมตอนบ่ายนะครับ ก็ประชุมเสร็จแล้วก็เลยลงมารีวิว ตัว Ford Wildtrak ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ตัวนี้ก็ทำเยอะอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ford Wildtrak ขับ 4 เป็นเทอร์โบคู่นะครับ 210 ม้าอยู่ในนี้นะครับ แรงบิด 500 นิว ตัวนี้ที่ลูกค้าทำมา ในหลาย ๆ ส่วนเลย เรามาเริ่มกันที่ข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ข้างหน้านี่ก็ มีครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็น ไฟ daytime ตัว C ก็คือที่เราเรียกกันว่าไฟ C cam ส่วนไฟหน้าตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ ตัวนี้จะเป็นไฟ matrix นะครับ เราเรียกว่าเป็นลูกแก้วแล้วกัน ข้างในจะมี LED 6 ดวงอยู่ในลูกแก้วนี้นะครับ ในโคมเนี่ยมันจะเขียนเลยว่าเป็น performance LED นะครับ ในนี้เลยก็จะมีตัวนี้ก็คือจะเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟอัจฉริยะนะครับ ก็คือเราเปิด daytime เนี่ยกลางวันเราเปิดตัวนี้ปุ๊บพอกลางคืนเราเปิดปุ๊บตัวนี้มันก็จะเปิดแทนตัวไฟ daytime ขึ้นมา แล้วก็ที่พิเศษของตัวไฟตัวนี้ก็คือว่าสามารถหา ผมเรียกว่าจุดอับแล้วกัน จุดอับเนี่ยถ้ามันเป็นมุมมืดมากๆเนี่ยไฟตัวนี้มันก็จะมีคำสั่งให้ยิงไฟในตรงพื้นที่ที่มันมืดมากๆนะครับ เพิ่ม ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นไฟ LED เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นไฟอัจฉริยะ เปิดปิดอัตโนมัติ แต่พิเศษตรงที่ว่าเราเลี้ยวซ้ายเขาเปิดซ้าย เราเลี้ยวขวาเขาเปิดขวานะครับ มาดู ต่อที่ตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านี่ก็จะเป็นFord FORD เป็นของ Raptor V6 นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟทับทิม 3 เม็ดนี่ เพิ่มความสวยงามนะครับ ในตัวรวงรังผึ้งเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของการระบายอากาศที่อยู่ภายใต้ฝากระโปรงตัวนี้ ให้มันระบายอากาศดียิ่งขึ้น เพราะว่าตัวรังผึ้งเนี่ยมันขยายใหญ่จากตัวรุ่นเดิมนะครับ แล้วก็มาดูในเรื่องของเซนเซอร์เซนเซอร์เนี่ยเขาจะมีให้นะครับ เซนเซอร์นี่เป็นการเซนเซอร์กันชน แต่ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าเซนเซอร์เนี่ย เป็น option เสริมนะครับ เซนเซอร์เป็น option เสริมขึ้นมา ซึ่งลูกค้าซื้อความปลอดภัยเพิ่มนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ตัวที่ติดรถมาเลยก็คือจะมีตัวกล้องหน้าเซนเซอร์ซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้ามีเซนเซอร์ แล้วก็มีห่วงลากจูงให้ลูกค้านะครับ มีสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวา สามารถที่จะลากจูงน้ำหนักได้ ประมาณ ผมพูดว่าประมาณสัก 3,000 กิโลนะครับใช้สายเนี่ยประมาณสัก3เมตรนะครับถัวเฉลี่ยอยู่ที่ตกอยู่ที่1เมตร นะครับ1เมตรนี่ก็ประมาณ1,000 โลนะครับใช้ระยะเอานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ลากกันยาวมากเพราะว่าเวลามันขาดแล้วมันดีดกลับเนี่ยมันรุนแรงนะครับ ต่อมาที่เป็นตัวฝากระโปรงหน้านี่ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นลายแรด พื้นดำ นะครับตัวแรดขาวพื้นดำนะครับ โอเคมาต่อกันที่ด้านข้างนะครับตัวซุ้มล้อนี่ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด6นิ้วนะครับมาพร้อมหมุดเงิน ตัวล้อนี่ก็จะเป็นล้อของ B Project นะครับ เป็นลายดำสลับแดง เป็นล้อขนาด20นะครับ ส่วนยางเป็นยาง Monster ขนาด 275 55 R20 เป็นยาง AT นะครับตัวนี้ลูกค้าใส่เพิ่มนิดนึงก็คือจะเป็นตัวครอบดิสเบรกหน้ามาตัวนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยจะใส่เพิ่มหมดเลยก็คือเป็นครอบดิสเบรกของ Brembo นะครับ4ล้อเลย ด้านข้างแก้มข้างตัวนี้ก็คือเป็นอักษร Bi-Turbo เป็นอักษรสีดำนะครับข้างตัวรถเลย กระจกหูช้างกระจกมองข้างเนี่ยก็จะมีกล้องนะครับแล้วก็ไฟส่องลงข้างล่างพื้นเวลาเราเปิดประตูไฟจะติดนะครับเพื่อที่จะส่องลงข้างล่างว่ามีอะไรหรือเปล่าเผื่อว่าจะเหยียบน้ำนะครับ มาดูในส่วนของตัวบันไดข้างบันไดข้างนี่ก็จะเป็น hammer ของเก่าเดิมๆก็เป็นแบบกันลื่นปกตินะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวบันไดเหล็ก hammer เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เสริมหล่อให้กับรถคันนี้ด้วย มาพร้อมกับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์นี่ลูกค้าก็จะทำตัวคู่ก็คือตัว ประตูหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังประตูหน้าเลยประตูหน้ากับประตูหลังส่วนเบ้ามือจับลูกค้าก็ใส่มานิดนึง เป็นกิมมิกนิดนึง โอเคส่วนด้านหลังนี่ลูกค้าก็จะใส่ลายสติกเกอร์ Ranger เลยนะครับ ส่วนที่เป็น signature ของตัว Wildtrak เลยเนี่ยก็คือจะเป็น rack หลังคาแล้วก็ตัว sport bar ด้านหลัง sport bar ด้านหลังปีนี้นี่ตัว Next Gen เนี่ยเขาจะมีเซาะร่องมาให้ตัวของเก่าจะไม่มีร่องนะครับจะเป็นตัวทึบเลยตัวนี้เขาเพิ่มความสวยงามเข้ามาซึ่งเป็น signature ของทางตัว Wildtrak เนี่ยซึ่งมีมาให้จากโรงงานเลยอยู่แล้ว นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวฝาท้ายตัวท้ายกระบะกันเอาอย่างแรกเลยก็คือตัวนี้กาบท้ายนี่ก็คือจะเป็น FORD เว้นอักษรของ Ford ไว้มาเพราะว่าจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับกล้องถอย ส่วนตัวคำว่า Ranger ข้างหลังนี่ลูกค้าให้ทำตัวสติกเกอร์ดำด้านนะครับแปะลงไปซึ่ง ตัวฝากระบะปิดท้ายของ Ranger ตัว Next Gen เนี่ยจะเป็นตัวปั๊มลงนะครับเป็นปั๊มไม่ได้ปั๊มนูนนะครับปั๊มลงไป นะครับแล้วก็จะมีเส้นของตัวขอบกระบะอยู่ทำให้รถดูสูงขึ้น ส่วนในตัวเรื่องของ ตัวฝาปิดตัวนี้นะครับทาง Ford เนี่ยเราได้พัฒนาแล้วก็เห็นถึงความสำคัญว่าช่วงนี้มันมีข่าวเรื่องที่ว่ามีการโจรกรรมเนาะเรื่องไฟท้ายเขาก็เลยเพิ่มตัวกุญแจล็อกฝาท้ายมานะครับ ก็เพิ่มในความปลอดภัยให้ลูกค้านิดนึง ในส่วนของฝาท้ายกระบะตัวนี้นะครับ มีตัวช่วยยกกระบะผมพูดว่าตัวช่วยยกแล้วกันเนาะเขาเรียกว่าเป็นตัว Easy Lift นะครับซึ่งสามารถยกได้มือเดียวในตัว ตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นมานะครับ ตัวนี้ ซึ่งในฝาท้ายนี้ถ้าลูกค้าเปิดดูตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นไม้บรรทัดแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเขาปิดไปเขาไม่ได้ใช้อะไรเขาก็เลยตัวทำตัวแผ่นยางปิดลงไปแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือ C ที่เป็นร่องตัวนี้นะครับสามารถใช้เครื่องมือ C ที่เป็นงานไม้เนี่ยเข้ามาจับล็อกตัวนี้แล้วสามารถทำ ภารกิจในวันนั้นๆได้เลยที่ท้ายกระบะ อ๋อแล้วก็มีคราวนี้เรามาดูที่ตัวFord Wildtrak 4x4 ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ AC นะครับตัวนี้จะเป็นเบ้าเป็นปลั๊กไฟ AC นะครับสูงสุดอยู่ที่230โวลต์นะครับ max อยู่ที่ 4,000 วัตต์ไม่ใช่ครับ400 วัตต์ ใช่400 วัตต์ส่วนตัวนี้ จะเป็นไฟ DC เป็นรูปลั๊กอย่างนี้เหมือนกันนะครับเป็นไฟ AC เป็นไฟ DC 12 โวลต์180 วัตต์นะครับสูงสุด โอเค เบานะครับเบาจริงๆแล้วคือมันเบามากนะ มันช่วยลด ในการยกฝาท้ายขึ้นเนี่ยถึง 70% คราวนี้เรามาดูกันชนหลังของตัว Hamer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันชนเหล็ก ของ Hamer เลยตัวนี้ก็เจาะเซ็นเซอร์มานะครับแล้วก็มีไฟ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไฟส่องหลังนะครับ ไฟส่องหลังเพื่อที่จะ ไฟถอยประมาณนั้นนะครับเป็นตัวไฟถอยซึ่งน่าจะติดเสริมมาจากตัวไฟท้ายอยู่แล้วน่าจะติดเสริมเพิ่มมาจากไฟท้ายนะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวินเหรอ
ครับเกี่ยวบอล
ผมไม่ บอลตัวบอลนะครับผมไม่แน่ใจแต่เอาไว้ลากตัวนี้ก็คือสำหรับลูกค้าที่เอาไว้ลากเรือนะครับอย่างเงี้ยสามารถทำเป็นตัวพ่วงได้ แล้วก็จะมีห่วงแดงด้านหลัง มีไฟส่องทะเบียน นะครับแล้วก็มาดูในเรื่องของฝาตัวไฟท้ายลูกค้าก็ใส่ตัวไฟครอบไฟมา ตัวนี้จะมีระบบอัจฉริยะซึ่งจะมีโมดูลเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับมันชื่อ Blind Spot ก็คือเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ที่จับวัตถุที่เข้ามาใกล้ตัวรถนะครับ โอ ในส่วนของอันนี้คือจะเป็นตัว ผมจะพูดว่าเป็น กิมมิคที่ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็คือ เป็นทางขึ้นกระบะอีกทางหนึ่งของตัวรถกระบะ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าลูกค้าเวลาเปิดท้ายกระบะมานะครับพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยการขึ้นท้ายกระบะเนี่ยมันมีน้อยลูกค้าเห็นไหมฮะมันมีแค่นี้ถ้าไม่มีตัวนั้นนะครับมีแค่นี้เอง การขึ้นท้ายกระบะมีแค่นี้คราวนี้เขาก็เลยทำเสริมตัวนี้มาให้ขึ้นลงได้อีกทางหนึ่งเป็นตัวเพิ่มผมว่าเป็นตัวเพิ่ม เพราะว่าวิศวกรเขาวิจัยออกมาแล้วในความสะดวกของลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะขึ้นลงเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่ขึ้นลงด้านข้างตรงนี้เวลาเปิดท้ายกระบะอย่างเดียวซึ่งมันจะเสียเวลาสำหรับคนที่แบบทำงานคนเดียวนะครับ ก็คือถ้ามีตัวช่วยเนี่ย ก็ขึ้นสะดวกได้เลย คราวนี้ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจที่จะออกรถ Ford นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสีขาวมุกพิเศษนะครับเพิ่มอีก10,000ก็บวกเข้าไปจาก 1,299,000 บาท บวกเพิ่มขึ้นมานะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรืออยากจะสอบถามค่างวดเงินดาวสามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0859525303 หรือจะ inbox เข้ามาที่ เพจ SCT by สีตู่กับ ช่องทาง YouTube มีเพิ่มนะครับตอนนี้มีเพิ่มช่องทาง YouTube นี่ก็จะเป็น SCT Car Max อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางของ YouTube เหมือนกันแต่เป็น Mid My by SCT นะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้า EP หน้าเนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะรีวิวอะไรเพิ่มเติมขอบคุณมากครับ